วันนี้เราจะนอนในสวนหน้าบ้านครับ
เมนูอะไรวันนี้มีอะไรกินบ้างอ่ะคุณผู้ชาย
ย่างหมูครับ
อยากมาตลอดเลย
ครับ
เขาไม่เชิญค่ะมาเอง
มาเองใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะเขาไม่เคยเชิญเลยค่ะ แต่เราชอบมาสิงอยู่ที่นี่ค่ะบรรยากาศ
ติดโควิดครับวันนี้
อ่าช่วงนี้เก็บตัวกันนะคะอยู่บ้าน
เก็บตัวครับก็เลยวันนี้จะมีการแคมปิ้งหน้าบ้านกันครับ
ใช่เหงาก็เลยชวนอาบน้ำเสร็จเอ้ยนอนนอกบ้านกันเถอะอย่างนี้
<laughs> ครับ ก็มานอนในสวนน้อยๆของเราเลยครับท่านผู้ชมตามมาครับตามมาเดี๋ยวจัดการให้ดูนะครับผมนี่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 สวนเรานะครับผม
โอเคค่ะ
<laughs> มามามา เดี๋ยวจะมีสมาชิกตามมาอยู่ครับเลย
ได้เอ๋
ทำอะไรครับอ๋อ
อ่า นอนนอกบ้านค่ะ
วันนี้
คิดถึงบรรยากาศช่วงนี้กักตัวนะก็เลยกางนอน <laughs> ส่วนหน้าบ้านค่ะ
<laughs> สวนหน้าบ้านครับ ครับ
บรรยากาศตอนนี้เริ่มเย็นแล้วนะคะ
ครับนี่เรียบร้อยแล้วครับผม
เย้ <laughs>
<laughs> วันนี้เราจะนอนในสวนหน้าบ้านครับ
เมนูอะไรวันนี้มีอะไรกินบ้างอ่ะคุณผู้ชาย
ย่างหมูครับ
ย่างหมู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกไปก่อไฟย่างหมูแล้วครับ
โอเค ก็ไปย่างหมูเย็นๆนะ
มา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 กินด้วยกันครับมากินด้วยกัน
มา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 
<laughs> โอเคไปไปเดี๋ยวย่างหมูก่อนนะครับ
go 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 หมูย่างค่ะพริกไทยดำ
ดำจริงๆ <laughs> มืดเลย
<laughs> หมูย่างพริกไทยดำ
แคมปิ้งครับครอบครัวเล็กๆของพวกเรา <laughs> อากาศเย็นใช่ไหมครับแสงจะไม่พอหน่อยนะครับ แสงจะน้อยหน่อย ท่านผู้ชม อันนี้มีเห็ดนะ เห็ดออรินจิครับ โอ้หมูไหม้แล้วหมูไหม้แล้ว
ไหนเป็นยังไง หอมมาหอมเชียวอ่ะ
นี่ นี่ นี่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 เห็นไหมครับ หมูครับนี่
นี่นะคะเนยมาแล้วค่ะแต่ว่ามันยังแข็งแข็ง
อ๋อ อ๋อ ต้องทาตรงนี้ใช่ไหม
ต้องทาใช่ค่ะเดี๋ยวทาตรงนู้นค่ะ
อ๋ออ่าอ่าได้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 
ทาเห็ดนะคะ
อีน่ากลัวนะ
นี่ไง
อ่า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 
อันนี้คือมีแต่คนกันเองนะคะ ไม่ได้มีคนนอกนะคะ ไม่มีใครไปที่ไหนมาอยู่บ้านทุกวัน
ครับ ครับ อันนี้ช่วงโควิดครับ ก็ต้องแคมปิ้งกันแบบนี้แหละครับ ตามภาษาครอบครัวเล็กๆครับผม
ใช่ค่ะครอบครัวเราเล็ก
เล็กมาก <laughs> ดูดูที่เตาชาบูก็พอเนี่ย
ต้องมีติดบ้านไว้ประจำแม่บ้านก็ซื้อติดบ้านไว้เป็นประจำ
<laughs> เออ มือหั่นครับ
มันอร่อยตรงนี้แหละ
มันอร่อย
เดี๋ยวใต้โต๊ะ รู้จัก
<laughs>
คือคือประเด็นประเด็นคุยกันประเด็นแรกมาจากหมาครับ
กัน อืม
อ๋อ คุยเรื่องหมา
อืมเพราะว่าเลี้ยงเฟรนช์บูลด็อกเหมือนกัน
เพราะว่า
อ๋อไอ้ชอบชอบเรื่องหมาหมาเหมือนกันใช่ไหม
อะไรอย่างนั้น
แต่แต่บังแต่บังเอิญผมมาสารพัดสัตว์ครับ
อ๋อเอาเอาหนักกว่ากันอีก
ผมสารพัดสัตว์ผม
มีคำถามอื่นอีกไหมคะพี่น้องมีอะไรถามอีกไหมคะน้อง
เนาะ
พี่น้องคนไหนจะถามอีกไหมคะ
รู้ไหมคะว่าเขาเป็นสาวฮอต
เออ
แห่งซีซั่นนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่คำถาม อันนั้นเป็นคำบอกเล่าแล้วเนี่ย
เอาใหม่จิม รู้ไหมคะเขาเป็นสาวที่ขี้จม
อ๋อ
เนี่ย
บรรยากาศแคมปิ้งของเราก็
บรรยากาศ
ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชม
ไม่ใช่คือจริง ๆ แล้วมันต้องเป็นบรรยากาศที่แคมปิ้งกันหรือเปล่า
ก็คือก็มีญาติพี่น้องมาสนสีเฮฮากันครับ
อ่ะอยากอยากกินแก้
ก็เพิ่งแบบ
ครับ
พอคุยกันแล้วรู้สึกยังไง
อ่าโอ้โหนี่ครับ
หนาวแล้วค่ะขี้มูกจะไหล
มันก็ช่วงใหม่อ่ะ puppy love
เออ
แล้ว อากาศเย็นมาก
<laughs> ครับ
เดี๋ยวดูก่อนกี่องศา
อืมอืม
นี่เราตะลอนกันอยู่ที่ไหนคะ
อ่าอยู่หน้าบ้าน
หน้าบ้านค่ะ
วันนี้ วันนี้หลงมาค่ะ
หลงมา
หลงมาค่ะไม่รู้มาอยู่ได้ยังไงเนี่ย
หลงมาไกลเลย
บ้านห่างไปประมาณหกร้อยเมตร
เป็นยังไงนะคะ
เหมือนอยู่บรรยากาศเขาใหญ่เลยค่ะ
อ๋อบรรยากาศเขาใหญ่นะอืม
เยี่ยมมากเลยจริงๆแล้วเป็นบ้านคุณทัศนานี่แหละค่ะ
ค่ะ
<laughs>
บรรยากาศดีค่ะ
บรรยากาศดีค่ะ
ปกติก็มาที่นี่ตลอดเลยนะคะ คือเกือบทุกวันเลยค่ะ ในจุดนี้นะคะ
เราไปไหนไม่ได้ค่ะ
อบอุ่น บรรยากาศอบอุ่น เราตั้งเต็นท์กันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
เราโดนบังคับมาใช่ไหมคะ
โควิด โควิดโควิด
เราโดนบังคับมาใช่
โควิดโควิด
ไม่
ไหมคะ
โควิดครับ
เราน่ะ อยากมาตลอดเลย
ครับ
เขาไม่เชิญค่ะมาเอง
มาเองใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ เขาไม่เคยเชิญเลยค่ะ แต่เราชอบมาสิงอยู่ที่นี่ค่ะ บรรยากาศ
ครับนี่ครับ
นี่บรรยากาศตอนนี้ดูดาว
สมาชิกของเราครับ น่ารักน่ารักทั้งนั้นนะครับผม
ใช
ถาม่ว่า
ค่ะ
ครับครอบครัวเล็กๆของเราครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ครับผมครับครับคราวหน้าเดี๋ยวเป็นแขกรับเชิญ
สวัสดีค่ะ ค่ะแขกรับเชิญ
<laughs> ขับรถดีๆนะครับ
เดินดีๆนะครับ
<laughs> เขาก็บอกว่าอยู่บ้านไกลขับ
บ้านไกล
เออ
รถดีๆนะครับ
ค่ะ
<laughs>
แยกย้าย
ครับผม ครับ ขอบคุณครับครับ
หนาวมากค่ะ ตอนนี้ก็สิบเก้าองศาแล้วนะคะ
<laughs> สิบเก้าองศา
เราก็เริ่มแบบว่า
<laughs> ได้เวลาแยกย้ายกันแล้วครับผมบรรยากาศวันนี้ก็
ใช่ ก็ ปากสั่นเลย
ปากสั่นครับ แคมปิ้งเฮฮาแบบพี่ๆน้องๆครับวันนี้
<laughs> ค่ะ
สถานการณ์โควิดครับจำเป็นต้องเป็นแบบนี้
เราก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกกันนะคะ
ครับ
ญาติๆเท่านั้นที่มา ซึ่งอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว บ้านติดกัน
ครับ
ค่ะ เดินเดินกลับบ้านไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้
ครับ ครับเอาไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม
<laughs> ค่ะ
ครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ติดตามช่องเราด้วยนะ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย
ไม่ไม่ตรงปกอ่ะ
ทำไม
รูปรูปเห็นอีกอย่างหนึ่งพอมาเจอตรงจริงน่ารักกว่าในรูปอีกอ่ะ
โอ้